วันนี้จะมาเที่ยงหน่อยดูซิว่าน้องอามิซามาทำอะไรนะคะ ที่บ้านชมพู นะคะ บ้านชมพูนี่นะคะ เป็นบ้านสีชมพูนะคะ นู่นนนนนนนี่นะคะ ในตัวบ้านนี้เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะทาวน์เฮาส์นู่นนะคะ น้องอามิซารออยู่ตรงนั้นแล้วกับบาบานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่หน้าบ้านจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นบ้านชมพูนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์สีชมพู ตอนนี้อันนี้คุณแม่กับบาบานะคะ กำลังบอกขายอยู่นะคะ อันนี้ขายนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถ ติดต่อได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แขวนหน้าบ้านหรือจะ ส่งมาหาทาง น้องทาง Miss Ameeza ก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บ้านก็ นี่นะคะ ตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านปริชาตินะคะ ถนนสามสี่ห้านะคะ ใกล้โรงเรียนใกล้โรงพยาบาลใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ต่างๆครบครันนะคะ นี่นะคะ เนี่ยคุณแม่อยากนี่เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ สองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ เป็นห้องครัว อันนี้เป็นห้องครัวเดิมนะคะ เป็นห้องครัวเดิม มีการ ต่อเติมไว้แล้วด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะอ้า ช่วยชื่อบ้านน้องด้วยนะคะ ชื่อบ้านน้องด้วย บอกเลยลูก ชื่อบ้านน้องอมิซาด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นบนกันนะคะ ชั้นบนนี่หน้าบ้านนะคะ เงียบสงบดีค่ะ นี่เป็นวันหยุดนะคะ แต่เงียบมากนะคะ เงียบ ถึงจะเป็น บ้านฝั่งทาวน์เฮาส์นะคะ แต่ก็จะเงียบสงบดีนะคะ ในหมู่บ้านก็ถือเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบใครครบครันนะคะ มียามนะคะ รปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อันนี้ นี่เรามาดูกันนะคะ ชั้นสองนี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวดูตรงหลังคานี่ก็จะเป็นฝ้าแบบตัวเดิมอยู่นะคะ มีนกด้วยนะคะ มีนก มีนกนู่นวิดามิซาอยู่นู่นนะคะ นี่นะคะ หลังนี้กำลังปล่อยขายนะคะ สนใจนะคะ นี่นะคะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นสองห้องนอน สองห้องน้ำเดี๋ยวมาดูเป็นฝั่งขวาก่อนนะ ห้องนอนใหญ่มากนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ที่ห้องนอนใหญ่จริงๆ นี่นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ที่ห้องนอนใหญ่จริงๆ นี่นะคะ สภาพบ้านก็เกือบได้ว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เนี่ยนะคะทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ นี่ทางเดินนะคะ ทางเดินชั้นสองเนี่ยก็ถือว่ากว้างมากนะคะ ทางเดินชั้นสองนะคะ เป็นห้องน้ำ แยกอันนี้มีไฟด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นสองนะคะ ห้องน้ำชั้นสอง ห้องน้ำชั้นสองเนี่ย ไฟจะเป็นแบบโรแมนติกนิดหน่อยนะคะ ไฟจะเป็น ลีลีทีทีส่วนไฟใหญ่เนี่ยวันนั้นคุณพ่อถอดออกไปนะห้องน้ำก็จะเป็นลาย หินอ่อนนะคะ เป็นลายหินอ่อน อันนี้เนี่ยนะคะ เป็นลายหินอ่อนนี่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สกปรกนะคะ มันเป็นลายหินอ่อนนะคะ พอไฟมันไม่ชัดแล้วมันก็จะดูแบบนี่นะคะ มีที่ระบายเรียบร้อยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ห้องน้ำก็ใหญ่มากนะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ตรงนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ เป็นชักโครกมีก๊อกต่อออกมาสะดวกนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องหน้านะคะ ห้องหน้าก็ใหญ่มากนะคะ เป็นห้องนอนที่ใหญ่มาก นิ้วนิ้วนู่นค่ะ MissAmeeza อยู่ตรงนู้นนะคะ ทำอะไรคะทำอะไรคะทำอะไรคะ ทำอะไรคะ นี่นะคะ จากนี่หลังนี้นะคะหนึ่งหลัง นี่บาบาอยากจะปล่อยออกนะคะ ท่านใดสนใจก็นี่นะคะ หน้าต่างเนี่ย จะเป็นลักษณะหน้าต่างคู่อย่างหน้าต่างเนี่ยอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะมาดูวิวเพื่อนบ้านเห็นไหมคะ ข้างนอกนี่นะคะ จะเป็นวิวเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้เป็นทาวน์เฮาส์ที่อยู่ในหมู่บ้านปริชาติถนนสามสี่ห้านะคะ ถือว่าเป็นทาวน์เฮาส์ที่ตัวใหญ่นะคะ ห้องนอนก็ใหญ่มากๆอย่างที่อย่างที่คุณแม่บอกไว้นะคะ นี่นะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยทำความสะอาดนิดหน่อย นะคะ นี่น้องอยู่นี่ MissAmeeza อยู่ตรงนี้นี่ค่ะ ติดสติกเกอร์ไว้เรียบร้อย หลังนี้ MissAmeeza ไม่เคยมาอยู่นะคะ <laughs> ตั้งแต่น้องคลอดน่าจะเป็น ครั้งแรกด้วยซ้ำนะคะ ที่น้องมาที่นี่ตั้งแต่คลอดเนื่องจากว่า คุณตอนตอน คุณแม่ ก็ไม่ไม่ได้พักอยู่ไกลนะคะ จากที่นี้ก็ถือว่าไม่ไกลมาก แต่ยังไม่มีเวลาพาน้องมาวันนี้นะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ แจ้งข่าวสารทาง ช่อง MissAmeeza นะคะ เผื่อแฟนคลับท่านใดสนใจนะคะ อาจจะบอกต่อนะคะ และช่วยแชร์นะคะ เราซื้อบ้านน้องด้วยนะคะ หลังนี้บาบาอยากจะขายมาม่าอยากจะขายออกนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง กดแชร์ให้น้องอามีซาด้วยนะคะ แล้วฝากแชร์ต่อด้วยนะคะ หลังนี้น้องขาย หลังนี้น้องขายนะคะ วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ goodbye บ๊ายบายเลิกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ